ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
อุ๊งอิ๊งเหวอพม่ารุมเยาะเย้ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่กลัวไทยตัดไฟมีเครื่องปั่นไฟและโซลาร์เซลล์เน็ตดาวเทียมสตาร์ลิงค์ของ Elon Musk ก็พร้อมใช้
จริงๆไม่มีความลังเลนะคะ เมื่อกี้ที่พูดในครม.ดิฉันก็ไม่มีความลังเลเกิดขึ้น ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราดูเรื่อง border อะไรชัดเจนแล้วก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบ ต่อคนไทยมากมาย ต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรา มีความที่ เห็นใจ แล้วก็เรียงลำดับที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะเกิดปัญหาที่ยาวนานแล้วก็ต่อเนื่อง เพราะว่าสิ่งที่ประเทศไทยเจอเองเนี่ยหนักหน่วงนะคะ กับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นมาตรการที่เข้มข้นแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องเรียกคุยกันแล้วก็จัดการเลยค่ะ
จากกรณีค่ะที่วันนี้ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำกฟผ.ค่ะตัดไฟฟ้า 5 จุดบริเวณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและพรมแดนบ้านพระเจดีย์3องค์อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็เป็นจุดซื้อขายค่ะที่มีการส่งไฟให้กับประเทศเมียนมา ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการค่ะสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากที่สมช.มีมติให้ทำการตัดไฟฟ้าหลังพบข้อมูลส่งผลกระทบกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งก็เป็นการดำเนินการค่ะตามมติประชุมของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติที่มีนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นประธานและนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองประธานตามตำแหน่งโดยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการดำเนินการตัดไฟพบว่าเมื่อวานนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อบางช่วงค่ะเมื่อมีการถามถึงจุดยืนของรัฐบาลเรื่องของการตัดไฟไปยังเมียนมานางสาวแพทองธารกล่าวว่าที่จริงเรื่องนี้ไม่มีความลังเลอะไรและตนก็ได้พูดในที่ประชุมครม.โดยไม่มีความลังเลถ้าเราดูเรื่องชายแดนชัดเจนก็ตัดได้เลยและเรื่องน้ำมันก็ไม่ต้องส่งเราต้องโอบอุ้มและดูแลคนของเราก่อนเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลกระทบต่อคนไทยมากและมีผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศถ้าเรามีความเห็นใจและเรียงลำดับไม่ถูกต้องจะเกิดปัญหาที่ยาวนานต่อเนื่องสิ่งที่ประเทศไทยเจอตอนนี้หนักหน่วงเรื่องที่เกิดขึ้นจึงต้องมีมาตรการที่เข้มข้นต้องถึงเวลาที่ต้องร่วมมือกันและจัดการได้เลยตัดได้ทันที เมื่อถามย้ำว่าจะดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อย่างไร นางสาวแพทองธารกล่าวว่าต้องดำเนินการตามกฎหมายแน่นอน ไม่สามารถปล่อยไปได้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจังระดับชาติ และทุกประเทศมีความห่วงใย ถ้าเราจับได้แล้วไม่ดำเนินการใดๆ เราจะเสียความน่าเชื่อถือ เมื่อถามว่ากังวลจะเจอต่ออะไรหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าไม่กังวล เมื่อถามย้ำว่าตามข้อสัญญาสามารถจะตัดไฟได้เลยหรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตัดได้เลย เมื่อถามย้ำว่าได้ขีดเส้นหรือไม่ว่าจะสามารถตัดไฟได้เมื่อไหร่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าตั้งแต่วันนี้เลย ถ้าตรวจสอบแล้วมีรายละเอียดชัดเจนก็ต้องวันนี้เลย โดยจากการสัมภาษณ์ดังกล่าวค่ะ ก็ทำให้หลายสื่อมีการนำไปตีข่าว ไม่เว้นแม้กระทั่งสื่อของพม่าค่ะ ซึ่งก็เป็นชาติที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการตัดไฟฟ้าในครั้งนี้ โดยสื่อดิเอราวดี สื่อที่ก็ต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา ซึ่งมีผู้ติดตาม 18 ล้าน ได้มีการออกมาโพสต์เป็นภาษาพม่า สื่อคำพูดของนายกแพทองธารว่า นายกรัฐมนตรีไทยสั่งดับไฟในเมียวดีทันที อ้างอิงไทย news รายงาน นายกรัฐมนตรีไทยแพทองธารชินวัตรอนุมัติตัดไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงให้บริษัทฉ้อโกงที่ดำเนินงานชายแดนเมียนมาและไทยทันที ผู้ฉ้อโกงที่ถูกกล่าวหาว่าวันนี้ถ้าพิสูจน์แล้วว่าพวกเขากำลังใช้ไฟฟ้าและเชื้อเพลิงที่จัดหาโดยประเทศไทย พวกเขาสามารถตัดมันออกได้ทันที ประชาชนเมียนมาชายแดนพม่าและไทยเป็นของประเทศไทย พึ่งไฟพึ่งน้ำมัน และก็มีการยกคำพูดของนายกรัฐมนตรีขึ้นมาบอกว่าเราต้องปกป้องประชาชน การกระทำต่อประชาชนของประเทศไทยและประเทศอื่น มันมีผลกระทบอย่างมากต่อภาพลักษณ์ และจำเป็นจะต้องมีมาตรการที่รุนแรง การตัดไฟสามารถเริ่มต้นวันนี้ รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยกล่าวว่า การไฟฟ้าของรัฐสามารถตัดไฟฟ้าข้ามพรมแดนได้ทันที หากได้รับผลกระทบความมั่นคงของชาติ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลของพม่าค่ะ ก็มีการเข้าไปแสดงความรู้สึก โดยการกดขำค่ะมากกว่า 5.2 พัน และก็มีการแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่น ถ้าไม่มีไฟฟ้าก็ซื้อเครื่องปั่นไฟของจีนมาใช้ ประเทศที่ขายแก๊สราคา 1 จาร์ดและซื้อไฟฟ้าราคา 10 จาร์ด ไม่ใช่แค่ไฟฟ้าและเชื้อเพลิง เน็ตพร้อม และนั่นก็ไม่ได้ตัดมันด้วย บางก็มีการแสดงความไม่พอใจค่ะ บอกว่าถ้าตัดไฟให้เมียวดี มินออนไลน์ก็สามารถตัดไฟกลับไปที่ประเทศไทย บางก็มีการเยาะเย้ยว่านี่ไม่ใช่การลงโทษและไม่ได้รุนแรงอะไรเมื่อยังมีการขายเครื่องปั่นไฟและสามารถเติมน้ำมันได้บางก็มีการให้ข้อมูลว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นมันอยู่กับเครื่องปั่นไฟตั้งแต่แรกโถพวกเขายังซื้อขายน้ำมันพร้อมกับมีการใส่อีโมจิมองบนบางก็มีการแซะประเทศไทยว่าหลังจากการตัดไฟฟ้าแล้วและพวกเขาจะขายพลังงานแสงอาทิตย์อีกครั้งและก็ไม่น่าเชื่อค่ะว่าโซเชียลพม่าถึงกับมีการแซะแรงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยว่าเมื่อหญิงสาวไม่รู้เรื่องกลายเป็นนายกรัฐมนตรีบางก็มีการแซะแรงว่าสุดท้ายก็กลัวพม่าส่วนอีกคอมเมนต์ค่ะมีการร่ายยาวบอกว่าฮ่าฮ่าการตัดไฟของคุณมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ไซต์งานไทเกอร์มีกระจายเปิดให้บริการทั้งกลางวันและกลางคืนสามารถให้ไฟฟ้าเพียงพอแก่พื้นที่เมืองย่างกุ้งได้ติดตั้งสตาร์ลิงก์ไว้ทุกที่เพื่อการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตจะทำอะไรได้แค่พยายามทำให้สาธารณะรู้สึกดีขึ้นตัดอีกสิ่งหนึ่งมีแต่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นที่ต้องเดือดร้อนเพราะขาดไฟฟ้าราคาไม้ฟืนและถ่านหุงต้มก็สูงไม่มีไฟฟ้าในการสูบน้ำตลาดพลังงานแสงอาทิตย์จึงเฟื่องฟูน้ำมันกับไฟฟ้าก็เข้าไม่ถึงไม่ว่าจะสงครามหรือไฟไหม้ชีวิตของผู้คนล้วนประสบความยากลำบากและโลกก็เต็มไปด้วยความยากลำบากมากมาย และก็เพราะว่าหลายข้อความค่ะมีแนวความคิดที่กล่าวหาประเทศไทยว่าคนไทยในประเทศไทยมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และประเทศไทยก็เป็นทางผ่านของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกทั้งค่ะยังมองว่าการตัดไฟฟ้าของประเทศไทยในครั้งนี้เป็นการตัดความรับผิดชอบด้วย โดยบอกว่าพูดแบบนี้ได้ไหมถ้าโลกรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ตัดไฟตัดเน็ตเป็นคนดีแล้วใช่ไหมทางนี้เรื่องของไฟสำรองค่ะก็มีการรายงานความเคลื่อนไหวของทางฝั่งพม่า1วันก่อนที่จะมีการตัดไฟโดยทางการไทยโดยทางด้านของเพจมองการเมืองพม่ามีการระบุว่าพญาตองซูแตกตื่นเร่งกักตุนเครื่องปั่นไฟและเชื้อเพลิงทีมข่าวพิเศษรายงานจากด่านสามองค์อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพบว่า ชาวบ้านในพญาตองซูตื่นตระหนกแห่ซื้อเครื่องปั่นไฟแผงโซลาร์เซลล์และเชื้อเพลิงจำนวนมากเพื่อเตรียมรับมือกับวิกฤตไฟฟ้าและการขาดแคลนทรัพยากรสำคัญส่วนเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีการระบุถึงสตาร์ลิงก์ก็พบว่าสื่อ Voice of America ไทยเคยได้มีการรายงานว่าทางการไทยได้มีการปราบปรามทำการตรวจยึดอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตดาวเทียมแบบเคลื่อนที่หรือ Starlink เพื่อสกัดค่ะไม่ให้ส่งถึงมือของกลุ่มอาชญากรไซเบอร์ที่ก็มีฐานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็ส่งผลกระทบค่ะต่อกลุ่มพลเรือนชาวเมียนมาที่หวังจะใช้ประโยชน์ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตท่ามกลางภาวะสงครามและก็พบว่าในเมียนมา ซึ่งโจรและก็ผู้บริสุทธิ์ค่ะ ต่างต้องการใช้อินเทอร์เน็ตดาวเทียม ซึ่ง Starlink อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม เป็นของ SpaceX ค่ะ บริษัทเอกชนทางด้านธุรกิจ และการขนส่งทางอวกาศ สัญชาติสหรัฐอเมริกาของอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีและนักธุรกิจชื่อดัง
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ